สวัสดีครับผม วันนี้ก็สำหรับ SME หรือ Startup ที่สนใจ ด้านเครื่องสำอาง อุตสาหกรรมอาหาร วัตถุดิบ เราสามารถหาได้จากสิงคโปร์ซึ่งเป็นวัตถุดิบคุณภาพ เป็นพวกสารสกัดนะครับผมก็เราก็มาแนะนำสารสกัดสำหรับ สารสกัดธรรมชาติสำหรับเครื่องสำอาง สิงคโปร์เขาเป็นศูนย์กลางการผลิตสารสกัดจากพืชที่ใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง เช่น สารสกัดจากใบบัวบก ว่านหางจระเข้และน้ำมันเม็ดมะรุม วัตถุดิบเหล่านี้เป็นที่ต้องการสูงในอุตสาหกรรมสกินแคร์ในไทย โดยเฉพาะสินค้าที่เน้นความเป็นธรรมชาติและความปลอดภัยนะครับ วัตถุดิบพิเศษสำหรับอุตสาหกรรมอาหาร ก็มีผงโปรตีนจากพืชเช่นถั่วลันเตา ถั่วเหลืองหรือโปรตีนจากสาหร่าย เหมาะสำหรับผู้ประกอบการไทยที่ทำสินค้าอาหารเพื่อสุขภาพเห็นมาตอนนี้กระแส Ecosystem กำลังมา ผมมองว่าเราหาวัตถุดิบจากธรรมชาติซึ่งหาได้จากสิงคโปร์ซึ่งเขาสามารถควบคุมคุณภาพได้ดีกว่าไทย เพราะเขาเอาไปจำหน่ายในยุโรป ในอเมริกาครับผม ก็ในเมื่อจะเป็น SME Startup ที่ส่งออกไประดับโลกอะนะ เราก็จะหาวัตถุดิบที่มีคุณภาพระดับหนึ่งเป็นส่วนประกอบนะครับผมมาว่ากันต่อก็ วัตถุดิบพรีเมียมสำหรับสปา เช่นน้ำมันลาเวนเดอร์ น้ำมัน tea tree หรือน้ำมัน จากผลไม้เขตร้อนที่นำเข้าจากสิงคโปร์มีคุณภาพสูง และตอบโจทย์ธุรกิจสปาในไทย เกลือสปา เกลือผสมสมุนไพรและ น้ำมันบำรุงผิว มีความต้องการสูงในตลาดสปาและสุขภาพในไทย วัตถุดิบเคมีสำหรับอุตสาหกรรมก็ต้องเคมีภัณฑ์สีเขียวเนี่ย ecosystem ที่ผมกล่าวไว้นะครับ สารเคลือบที่ไม่เป็นพิษ สารเคมีที่ใช้ในการบำบัด สารเติมแต่งในอาหาร สารคงตัว สารเพิ่มความหนืด ที่ใช้ในเครื่องดื่มขนมหวานและอาหารสำเร็จรูป เหตุผลทำไมในไทยก็มีแต่ทำไมเราถึงนำเข้ามาสิงคโปร์ อันนี้เหตุผลเลยนะครับ ถ้าท่านต้องการไปสู่ระดับโลก ก็วัตถุดิบจากสิงคโปร์ส่วนมากได้รับมาตรฐานสากล เช่น ISO HACCP และ GMP นะครับ นวัตกรรมและเทคโนโลยีสิงคโปร์เขาเป็นผู้นำด้านการวิจัยและพัฒนาทำให้วัตถุดิบมีคุณภาพและความสามารถในการแข่งขัน ตอบโจทย์ตลาดไทย ผู้บริโภคไทยมีความสนใจในคุณภาพ และการแข่งกระแส Ecosystem อันนี้ทำให้ทั่วโลกสนใจสุขภาพนะครับผม ก็การหาสินค้าก็หาได้จาก Exporter SG Make in Singapore Platform ท่านสามารถเอา Copy ไปหาใน Copy ไปที่ไว้ใน Google เว็บไซต์เขาก็จะขึ้นมาได้เลยครับผม แล้วก็ส่วนนำเข้าสินค้ามาไทยก็ต้อง Gelton Import นะครับ ขั้นตอนติดต่อเราก็ Gelton Import ได้ที่แฟนเพจ หรือ Line Official @272VXIPR ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะครับ เราจะหาวัตถุดิบคุณดีคุณภาพดีจากต่างประเทศมาให้นำเสนอให้ท่านนำเข้ามาใช้บริการในไทยสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ